เก็บใจไว้ในลิ้นชัก คงไม่เจอแล้วรักแท้ เบื่อกับความรวนแปร มันไม่แคร์และไม่หวัง มันเหมือนคนชินชา ไม่มองไม่ฟัง และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา เข้ามาคนในลิ้นชักที่ปิดตายเพราะรักเรา ให้อภัยใจเมาเมา มาแบ่งเบาที่ฉันแล้ว มาสนใจให้ดี คนที่ไม่มีค่า ให้รู้ว่าตัวเองยังสำคัญ เกิดมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เผลอยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีหรือ รักแท้ที่เคยสอหามานาน วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรัก ก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกมาเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อ ตอนนี้ยังพอทำใจ ถ้าสิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง เกิดมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เผลอยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีหรือ รักแท้ที่เคยสอหามานาน วันนี้เป็นไงเป็นกันเธอรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรัก ก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกมาเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้
ตอนนี้ยังพอทำใจ แต่สิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง วันนี้ฉันรักเธอคือเรื่องจริง
จุ๊บจุ๊บ ภูมิใจดีใจมากครับ พอทำท่าก็ขอกอดพี่เบิร์ดทีครับไปหลายทีแล้วได้ข่าว <laughs> ตอนนี้สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย ค่ะ คือ ใดๆค่ะ
ใดๆครับ
ท่าที่คุณได้เห็นนะคะ ก่อนที่งานนี้จะเริ่มนะคะ ก็มีคู่จิ้นคู่จอย คู่จี๊ดคู่จึ้งนะคะ แต่เราเป็นคู่จอยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ขออนุญาตนะคะนำแฟนๆของใหม่นะคะอุ้ยมีแมงปอ <laughs> ซ้ายขวาเราจะพาคุณขึ้นจอนะครับ หน้าสวยๆหน้าหล่อๆกันนะคะ ใดๆคะ
ใดๆครับใด
ใดๆคะ อ่ะ ใครมีคู่เอาคู่มาครับเอาคู่มาเอาตัวเองขึ้นจอได้เลยครับขออนุญาตให้ทีมงานเอาแฟนๆของเราขึ้นจอค่ะ ไหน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 ขึ้นจอยัง
ๆเฮ้ย
เอาเขาขึ้นจอเลย
ขึ้นจอเลยขึ้นจอเลย
อย่ายืมคู่ใครมานะครับ อย่ายืมคู่ใครมาเอาคู่เราครับ แต่ยืมมาแป๊บนึงก็ได้ถ้าไม่มีคู่ ระวังนะคะตอนขาออกนะคะเอายืมคู่มานะคะ เอาจัดมาครับ
ไม่มือหงิกแล้วใหม่อ่ะ
ใหม่มืออีกแล้วครับ เพราะว่าอันนี้คืออย่างนี้ถ้าสวยกว่าใหม่ กับพี่เบิร์ดหล่อกว่าพี่เบิร์ดสวยกว่าใหม่ รับไปไม้ที่บ้านพี่เบิร์ด
ได้ครับได้ครับ
ไหนไหนไหนมียังเย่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 พี่เบิร์ดมาเอา sample โอ้
นี่ไงเย้ นี่สองโอ้โห
กี่คู่แล้วกี่คู่แล้ว
สาม
อ้าวจัดไปขอไฟสาดเขาหน่อยครับสาดเขาหน่อย
สี่ ห้า
โอ้โหแก้มแดงละเลือ
หก เจ็ด แปด
โอ้โห
โอ้โหเก้านะ
ยิ้มหวาน อ่ะ
10โอ้โหว้าเย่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 โอ้โห
ว้าว ว้าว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 
เออ
อันนี้เราคงยอมนะพี่นะ
ใช่
ถ้าเราคงแรงไม่เข้านะถ้าเขาดูหวานน้ำตาลขึ้นไปหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับขอบพระคุณทุกคนมากโดยเฉพาะพี่เบิร์ดใหม่นะคะ
ขอบคุณครับ
ภูมิใจที่ได้เป็น หนึ่งในนักร้องของพี่นะคะ ไม่รับงานที่อื่นเลยค่ะเรามาเล่นงานนี้งานเดียว ขอบคุณพี่เบิร์ดครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับต่อไปนี้นะครับเบิร์ดขอมอบหน้าที่ตรงนี้ให้กับน้องใหม่นะครับเป็นโซโล่ใหม่โซโล่ใหม่
ได้สิครับพี่เบิร์ดจะทำให้ดีที่สุดค่ะ
ครับผม
ขออนุญาตส่งพี่เบิร์ดนะคะ
ครับ